สวัสดีครับแฟนคลับของ ฟิลิปมายากลนะครับ ในช่วงปี 2536 ถึงปี 2546 นะครับ 10 ปีนั้นจะเป็น 10 ปีของ บรรดา ศิลปินนะครับไม่ว่าจะเป็นนักร้อง ดารานะครับศิลปินตลกนะครับ ก็ หันมาเรียนมายากลกับฟิลิปครับนะฮะ เป็นยุคที่ว่าเฟื่องฟูทีเดียวในยุคนั้นนะครับ ศิลปินด้านนักร้อง คนแรกเลยที่ฟิลิปสอนนะครับตอนนั้นผมเปิดโรงเรียนสอนมายากลฟิลิปใหม่ๆเลย ก็คือ พี่เบิร์ดเราครับนะฮะพี่เบิร์ดก็เปิดอัลบั้มใหม่เลย อัลบั้มเบิร์ดเบิร์ดเบิร์ดนะครับ เพลงที่สอนนั้นก็คือคอนเซปต์เขา ทางแกรมมี่ก็บอกว่าอยากให้พี่เบิร์ดเสกดอกไม้ออกมาจากมือ นะครับ นะฮะเนรมิตดอกไม้ออกจากมือ เขาก็เอาเพลงมาให้ผมฟังนะครับผมก็เลยเสนอให้เอาคอนเซปต์แบบ พี่เบิร์ดเสกทั้งสองมือเลยง่ายๆเนรมิตนะครับเสกดอกไม้ออกมาทั้งสองมือเลย นะฮะ ก็เป็นเพลงฝากไว้ในมือเธอก็ลองไปดูครับจะเห็นว่าช่วง บรรเลงช่วงกลางๆเห็นพี่เบิร์ดแสดงมายากลนะครับ นะฮะ ส่วน ค่ายของแกรมมี่ก็มีเยอะครับไม่ว่าจะเป็น ทาทายัง นะฮะอันนี้ก็มา แล้วก็พี่มอสนะครับเจเจตลิน นะครับ ด้วยนะครับ ส่วน ถ้าทางด้านนักร้องลูกทุ่งก็จะเป็นน้องไฮนะครับ น้องไฮนี่ก็จะแสดงออกทางเกมโชว์นะครับสมัยนั้นเกมโชว์ก็จะให้ดารามีแสดงความสามารถต่างๆก็จะให้ผมไปสอนถึงสตูดิโอเลยนะครับบางครั้งก็ส่งมาเรียนที่โรงเรียนเลย นะครับน้องไฮนั้น ก็แสดง ปั๊บก็โชว์ในรายการเลยนะฮะน้องไฮเสกทองผมจำได้นะครับเสกทอง หรือจะมี ดาวมายุรีดาวมายุรีก็ทำนองเกี่ยวกับเสกดอกไม้เหมือนกันนะครับดาวมายุรีก็ได้มาเรียนที่โรงเรียนฟิลิปนะฮะ ส่วนนี่ยิ่งยงไม่ได้มาเรียนครับยิ่งยงแต่ก็ไปทัวร์กันบ่อยๆสำหรับคุณยิ่งยงนะครับ ทางด้าน ชยามิตรชัยนะครับไม่ว่าชยามิตรชัยหรือน้องสาวของชยามิตรชัยนะครับ ก็เรียนเพื่อจะแสดงในรายการทีวีเหมือนกันนะครับ เยอะเลยนะครับทางด้านนางสาวไทยก็จะมี คุณทางด้านนางสาวไทยก็จะมีคุณป๊อปอาริยานะครับ ซึ่งป๊อปอาริยาก็เสกนก ทางด้านศิลปินตลกก็มีคุณโน้ตนะครับที่เข้ามาแล้วก็อีกหลายๆคนนะฮะ ส่วนนักร้องนะครับ คุณติ๊กชิโร่คุณติ๊กชิโร่รู้สึกจะมาเรียนที่โรงเรียนเลยนะครับติ๊กชิโร่โอ้โอ้นายแน่มากเสกออกมาจากพีระมิดผมจำได้คุณติ๊กชิโร่แล้วก็คุณอนันต์นะครับบุญนาคก็มาแสดงกัน ออกคอนเสิร์ตนะครับของแบบนกนกนกนะครับก็เสกนกตักนกกลางอากาศนะครับคุณอนันต์ก็มาเรียนที่นี่เลยนะครับ ส่วนคุณปุ๊กกี้นะครับตอนนั้นก็ยัง เด็กอยู่เลยนะฮะปุ๊กกี้แล้วก็ ชลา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 ส่วนชลาลาลาปุ๊กกี้นะครับก็ยังเด็กอยู่เลยนะครับซึ่งมาเรียนออกคอนเสิร์ตนะครับหลุยส์และสกอตด้วยนะครับ ออกคอนเสิร์ตนะฮะทุกครั้งที่ศิลปินเหล่านี้ออกคอนเสิร์ตเขาก็จะเชิญผมไปนั่งดูนะครับ แล้วนั่งดูไปแล้วก็ลุ้นไปว่าเขาจะทำได้ ดีหรือไม่นะครับแต่ทุกคนก็แสดงได้ดีนะครับ คนที่ผมชอบมากก็คือคุณเจเจตลินครับก็แสดงดี สอนปั๊บ get ปุ๊บสอนปั๊บ get เลยนะครับแกเล่นได้ดี คุณกบสุวรรณันท์ก็มาเรียนที่โรงเรียนนะครับเพื่อที่จะออกในรายการทีวี นะฮะเรียนชุดแทงลังเสกดอกไม้นะครับแล้วก็ เนรมิตโลโก้วิเศษของรายการนะครับ ยุคนั้นก็เป็นยุคเฟื่องฟูนะครับที่ดาราจะต้องใช้ความสามารถนะครับ ก็ส่งมาทางฟิลิปมายากลนะครับให้เป็นคนนำเสนอนะครับ พระเอกหนังที่ผมชื่นชอบก็คือ น้าแอดสมบัติเมธานีซึ่งพระเอกในดวงใจของผมเลยนะครับก่อนที่ผมจะเล่นกลเด็กๆอยู่ที่พัทลุงนะครับเราก็ดูหนังเราก็ชอบน้าบัตรชอบกันมากเลยใฝ่ฝันเลยว่ามากรุงเทพนี่ต้องไปหาแกที่บ้านแกบ้าถึงขนาดนั้นเลยนะครับฝันตะลุมแรงๆแล้วผมได้มีโอกาสเจอน้าสมบัติจริงๆนะครับแต่ตอนนั้นผมเป็นฟิลิปแล้วนะครับผมไปเจอกันที่สนามบินผมก็เข้าไปยกมือไหว้สวัสดีครับน้าแอดแกบอกอ้าวฟิลิปแกก็รู้จักผมแล้วนะครับก็คุยน่ารักมากผมก็บอกว่าน้าสมบัตินะครับเป็นดาราที่ผมพระเอกที่ผมชอบมากๆเลยครับแกยิ้มนะครับ ชวนผมกินนู่นกินนี่แกน่ารักมากแล้วก็ได้มีโอกาสสอนแกนะครับ เพื่อที่จะไปออกในรายการ ทอล์กโชว์นะครับก็เป็นการเสกตุ๊กตาบาร์บี้ผมจำได้นะครับ ดาราเก่าๆก็จะมีคุณไพโรจน์ใจสิงห์ นะครับ แล้วก็มีหลายคนที่ผมลืมจำไม่ได้ดูแล้วกันนะครับ คุณอรัญญานามวงศ์ นะฮะ นักฟุตบอลก็มีครับคุณปิยพงศ์ก็ได้มีโอกาสสอน นะครับ คุณอรัญญานามวงศ์นะครับก็เป็นนางเอกที่ผมชื่นชอบความจริงคุณอรัญญานามวงศ์อยู่ใกล้ๆผมนี่เองนะครับ นะเราอยู่ใกล้กันมากเลยแกอยู่ตรงข้ามจันหุ่นนี่เองนะฮะเป็นนะครับในอดีตนะครับซึ่งฟิลิปจะนำมาเล่าให้แฟนคลับได้ฟังว่าดาราสมัยนั้นนะ เวลาเขาจะใช้ความสามารถต่างๆนอกเหนือจากบางคนก็เบื่อร้องเพลงแล้วเขาก็บอกไปทางรายการว่าขอเล่นมายากลได้ไหมทางรายการก็ติดต่อมาอย่างผมเลยนะครับ ผมก็ สบายเลยนะครับ ครับถ้าหากท่านมาที่โรงเรียนมายากลฟิลิปท่านก็จะเห็นรูปภาพดาราเก่าๆนะครับที่มาเรียนมายากลกับฟิลิปนะฮะ โรงเรียนมายากลฟิลิปเปิดสอนทุกวันนะครับเรียนตัวต่อตัวกับผมหรือจะให้ผมไปสอนถึงบ้านก็ได้นะครับผมมีข่าวดีนะครับถ้าจัดงานเลี้ยงก็อย่าลืม เรียกนางฟ้ามายากลนะครับนางฟ้าสวยๆสาวๆนะครับที่ผมปั้นขึ้นมาประดับวงการมายากล จัดเลี้ยงอย่าลืมเรียกนางฟ้ามายากลผมมั่นใจในนางฟ้ามายากลวันนี้กราบสวัสดีครับ
Tick tock, 6 o'clock, there's that old alarm again. Stand up, eyes shut, wishing I was sleeping in. Don't know how I do it, but somehow I do it every day. Just the same. Get dressed, still a mess, shuffle through the same routine. White tee, blue jeans, looking at me beckoning. Get myself together, come whatever, just like yesterday and every other day. As I rush by, the mirror catches my eye, and just guess who's smiling back at me. So today, no matter what comes my way, I'll turn it into something I can celebrate. I'm gonna give the world a shake with a smile. And now, there's nothing that can knock me down. I'm gonna take whatever comes around. Take every frown and turn it upside down with a smile. Bus stop, doors pop, everybody's getting in. Left, right, squeeze tight. Here's a 9 to 5 again. Just another day, but today I'm gonna make a change. Break the chain. Made my mind up, this is something special. Take the ordinary, gonna make it monumental. Life is what you make it, making lemons.